พี่น้อง ถือบ่ เลยบัดนี้ เต็มเลยพี่น้อง ยาวคักลากอยู่บัดนี้ นะ ที่สาบอกคุณ บ่ได้มาสามมื้อ ยาวคัก สับหน่อไม้ดีกว่า สับหน่อไม้มือเดียว มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งสับหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย หน่อไม้ข้างบ้านค่ะ บ่ได้มาสองมื้อ มาบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห บ่ได้ถ่ายดี กล้องเพิ่นก็ส่ายคัก ไก่ตัวนี้มันออกมาข้างนอกค่ะ ฮอดเวลาผู้ใหญ่บ้านประกาศอีกแล้ว หน่อไม้ยาวซากลากอยู่ อยู่หลังบ้าน พู้น โอ้ มีแต่หน่อใหญ่ๆ หลายคัก ตั้งสักลากอยู่ หลังบ้านสิเป็นทุ่งนา สาปลา เป็นเล้าข้าวข้อย นี่เด้อ นี่ เด้อนะ <laughs> หน่อไม้อยู่หลังบ้านค่ะ มีสองกอ กอหนึ่งหน่อไม้เลี้ยง สับมาได้แล้วพี่น้อง สับอยู่หลังบ้าน อีก สับนำก็บ่ทันค่ะ มันเป็นหน่อยาวไวค่ะ อันนี้ครัวอเนกประสงค์ค่ะ ครัวบ้านนอก ครัว ครัวลูกทุ่งค่ะ โอ้ย บ่อึด อยู่บ้านเรา